タカ、
ทากะ
お主のおかげで槍川も戦えるかもしれん。
ยาริกาวะมีโอกาสตอบโต้เพราะความพยายามของเรา
礼を言うぞ。
เจ้าควรภูมิใจนะ
ありがたいお言葉。
ตามนั้นขอรับท่าน
モコが騒がしくなってきましたね。
แต่พวกมองโกข้างนอกนั้นเริ่มตื่นตัวกันแล้ว
我らが手麦を殴った
เราแสดงให้พวกมันเห็นว่ายาริกาวะนั้นจะไม่ยอมจำนน
復讐に燃えておろう。
คราวนี้พวกมันต้องการเอาคืน พวกมันจะบุกคืนนี้เหรอ
攻めてきますかね。
ไม่น่าใช่
今夜ではない。
พวกมันจะทำให้เราไม่ได้หลับนอน
だが我らが寝かさず、明日疲れたところに仕掛けるはず。
แล้วจึงเข้าจู่โจมพรุ่งนี้ ตอนที่เราเหนื่อยล้า
今のうちに休め。
นอนเสียตอนที่ยังนอนได้เถอะ นักรบปีศาจแห่งยาริกาวะ เอาล่ะก็กราบสวัสดีนะฮะ ผมริทลาฟนะฮะ ก็มาอยู่ในเกม Ghost of Tsushima ในตอนที่ 11 นะครับผม
ああ、そうだ。
อ๋อข้าเกือบลืมไปเสียสนิทเลย
氏政様の館で姉さんが話したいって。
ยูนะอยู่ในหอ บอกว่าอยากให้ท่านไปพบที่นั่นขอบใจนะทากะ
よし、心得た。
นี่ก็ต่อจาก quest ที่แล้วเลยนะ quest ที่แล้ว quest ล่าสุดที่เราทำไว้ part ที่แล้วก็คือไปพาพลธนูของยาริกาวะกลับมานั่นเองนะฮะหลังจากที่หายไปหลายวันอย่างนี้ โอเคทีนี้เราต้องไปหายูนะ
酒井殿。
ท่านสาไค ว่าไง
町の守りは進んでおるようです。
การเตรียมการป้องกันเมืองนั้นดำเนินไปได้ด้วยดี
お主の働き大黒から聞いた。
ไดโกกุบอกข้าว่าเป็นผลงานของนักรบปีศาจข้าขอขอบคุณ
礼を。おじ君への恨みは変わらぬ。
แต่ความรู้สึกที่ข้ามีต่อลุงของท่านยังคงไม่เปลี่ยนแปลง
敵は蒙古。
เรื่องนั้นข้าไม่สนซามูไรนั้นโดนกำจัดจนไม่เหลือเราต้องการ
手勢なき今、あなたが頼りです。
蒙古の餌としたい。
พวกท่านต้องการคนไว้ผ่านเวลาสู้กับทัพมองโกสินะ
槍川の民は勇猛で腕が立つと。
ผู้คนแห่งยาริกาวะมีชื่อเสียงด้านความกล้าหาญและทักษะ
それを示す時だ。
ซึ่งเราต้องการยิ่งกว่าสิ่งใด
考えておこう。
ข้าจะเก็บไว้พิจารณาแล้วกัน โอเค เฮ้ยเราไปช่วยคนของแกมานะเว้ย ยังไม่เห็นแบบบุญคุณดีกว่าอะไรอย่างนี้ เราต้องหายูนะ แล้วยูนะที่ไหน เก็บก่อน ไม่เจอยูนะ แต่เจอเสบียง ขึ้นบน น่าจะอยู่ข้างบนสุด เห็นทากะบอกอยู่บนหอ มีอะไรไหม มีเสบียง ขึ้นอึ๊บ นี่ไง ยืนเป็นพระเอกเป็นนางเอก MV อยู่ได้
起きておったか。
เจ้ายังตื่นอยู่หรือ พวกมันฆ่าล้างทัพซามูไรไปแล้ว
百姓だけで侍が負けた相手に勝てる。
คนที่เคยแต่เพาะปลูกแค่หยิบมือนึงจะทำอะไรได้
すぐにわかる。
เราต้องลองดู ไม่ลองก็ไม่รู้ อย่าหมดหวังสิ
あんたも酔った方がいいな。
ข้าว่าเจ้าจำเป็นต้องใช้มันมากกว่าข้านะ ดื่ม เอือก เหล้าขาวญี่ปุ่น เอา
ケンジのやつ、その日は
วันนั้นเคนจิใส่รองเท้าข้างเดียวไปไหนมาไหนทั้งวันเลยล่ะ
わらじ一足で過ごしたんだ。
เอาฮ่าฮ่า ขำได้ใจมาก
ひどい味だ。
รสชาติแย่ชะมัดเลย
母親のお気に入り。
แม่ข้าชอบนะ
浴びるように飲んで。
ดื่มเป็นน้ำเลย
酒が切れると怒ってね。
เวลาหมดทีก็อาละวาดใหญ่เลย
わめくんだ。
ตะคอกใส่เรา
私の茶はどこだって。
น้ำชาข้าอยู่ไหน
それは苦労したな。
ฟังดูเป็นคนที่เอาใจยากนะ ใช่
タカが6 つの時腕を折られてさ。あの子を連れて
นางทำแขนทากะหักตอน6ขวบ ข้าเลยพาเขาหนี
足がちぎれるくらい走った。
ไปให้ไกลจากน้ำที่สุดเท่าที่จะไปกันไหว อีกเดือนต่อมาเราได้ข่าวว่ามีคนพบศพนาง
しばらくしてから知ったけど、のたれ死んだって。
หน้าที่อยู่กลางทางในหมู่บ้าน
姉として立派な行いだ。
เจ้ากล้าหาญนักที่ปกป้องน้องชายเอาไว้
時として
บางครั้ง ทางออกเดียว
逃げることが
ก็คือการละทิ้งทุกอย่างที่รู้จักแล้วจากไป
何よりも勝る手だ。
ดื่ม คนมีปม
ユナ、
อยู่นะ
大変だ。
จินตอนนี้แหละไปที่ประตู โอเคเอาแล้วเอาแล้ว
何があろうと
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
逃げたりしないよ。
เราจะไม่ถอย
酒井様、
ท่านจินอยู่นะผมมงโกมันไปกันเถอะ
行くぞ。
มาใกล้แค่ไหนอยู่ที่ประตูหลักถ้าทะลวงเข้ามาได้เห็นจะ
どこにおる。
止めなきゃね。
เราจะอยู่พวกมันให้ได้ มาแล้วนั่นไงนักรบปีศาจนักรบปีศาจช่วยเราด้วย
タカ、
ทากะจะไปรวบรวมคนที่สู้ไม่ได้เข้าไปในหอซะ
戦えぬ者を集め館に入れ。
ทุกคนเข้าไปหลบในหอเร็วเข้า เร็วทำหน้าที่ของตัวเองพวกมันอยู่ที่ประตูพวกมันบุกแล้ว
として生かしておくな。
มงกุฎทุกคนที่ก้าวเข้ามาในเมืองเราต้องตาย
敵を通すな。
อย่าให้พวกมันฝ่าไปได้ ฆ่าให้เละ ตายซะระบำโทสะ ไอ้พวกมองโกชาติมา ต้อง ตายด้วยดาบข้า มีโล่งั้นเหรอเฮ้ยอุ๊ย ไอ้ยักษ์ เจอกระบวนท่านี้หีบ นี่ไงตายซะตัวใหญ่ล้มดังเว้ย เข้ามา ตายซะเถอะ ตายเอามีดาบนิดหน่อย อะไรดาบไฟอุ้ย นี่ บัง ดาบไฟแล้วไงวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ระบำโทสะ เรียบร้อย มีโล่มีโล่ นี่ นี่ไงนี่ไงตาย ตายเรียบร้อยจินพวกมันกำลังบุกทะลวงอีกประตู นรกแห่งเยริกาวะทลายให้ได้ อยู่นะมากับข้า เฮ้มันบุกเข้ามาประตูหนึ่ง ตีโต้ขับไล่ศัตรูอย่าให้ประตูนี้แตก อุ้ยมันยิงทีเผลอเวนนี่ไม่ตายเว้ย อุ้ยอุ้ย เอาธนูก่อนกูรำคาญ เอาไอ้โทษทีโทษที ตายซะ อะไรตายไม่สนิทเหรอ อะไรอะไร เก่งนักเหรอนี่ก็แหกแม่งหน้าทิ่มเลย นี่นี่นี่ นี่ไง ไอ้เวรเนอะ ถึกนักเหรอ ถึกนักเหรอถึกนักเหรอ อะไรวะ ศัตรูเพิ่มบุกไปทางสะพานกันไอ้อยู่นอกเมืองไว้พลธนูยิงตั้งไว้ นี่เจอคู่ในอย่างไงล่ะ เอาแล้วละเอ้ยไอ้หอก ปัดโล่มันนี่ยังไงล่ะไอ้หอกหักไหมล่ะเอ้ยไอ้นี่ดาบไฟ เข้าไปใกล้ๆกัน ปัดโล่ปัดโล่นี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 ่ นี่ไงดาบไฟแล้วไงเอ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้ม ปั่นไหม ทีไปนี่ไงนี่นี่ นี่ตายอุ้ย ตายยากตายเย็น ร้อยล่วงเฮ้ยกัน อุ้ยกูถีบดิ ตายซะ ไหนมีใครอีก นั่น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  นี่ เฮ้ยมา เสียบเรียบร้อย มีใครอีก ยังไม่หมดยังไม่หมดอ๋อนี่ไง เสียบเสียบตาย เรียบร้อยหนีกันไปแล้ว เฮ้ย
蒙古が引いてく。
พวกมังกรมันล่าถอยไปแล้ว
これしきの戦いで引くとは
เราสร้างความเสียหายให้พวกมันน้อยนิด
魂胆は何だ。
พวกมันคิดอะไรอยู่กันแน่
釣り出すつもり。
พยายามล่อพวกเราออกไปหรือ เฮ้ยมันยิงอะไรมา
いや、
ไม่นะ
できる限り敵を遠ざけ館に逃げろ。
ตามพวกมันไว้ให้ได้นานที่สุดเราถอยกลับไปที่ปราการ
俺は投石機を破壊する。
ข้าจะจัดการกับอาวุธตีข้าเอง
私も行くよ。
ข้าควรไปกับเจ้า
ならん、
ไม่ได้ถ่ายกลับต้องงานเจ้านะ
タカを見ている。
ไปดูน้องซะเดี๋ยวห่วงมาก เฮ้ย มันยิงไปที่สะพานเลยเว้ย ไปเราต้อง
まずは敵陣をすり抜け、
เข้าประชิดตะปูฝาแนวของทัพมองโก
投石機を壊さねば。
ทำลายอาวุธตีค่ายเสีย นี่ไงสักหน่อยล่ะ ตายซ้ายยักษ์ เข้ามา กูคนเดียวก็พอนี่นี่ นี่ไงไม่ตายโอ้ตายยากตายเย็น ตายซะ ถีบแม่งกันลงไปซะ หลบได้เว้ย บนธนู นี่ไงเจอดาวกระจายคงจักร เฮ้ย เสียบตายลงไปซะ อุ้ย กิ้งหลบก่อนกิ้งกบไฟก่อน ตายซะธนูกระจอก นี่พุทธนู ตาย เรียบร้อยรอบสังหารต่อเนื่อง มีใครไหม นี่เราต้องแอบเข้าไป เอ๊ะใครเห็นอ๋อนี่ ตาย เรียบร้อยเอาอีกได้อีกคนหนึ่งนี่ไง เก็บโอเค ขึ้นที่สูง ตรงไหนมีศัตรูอีก ตรงนู้น ข้ามาแล้วตายซะ ตาย ลงมาเลย เอาสะดุดเองช่วยไม่ได้ตายซะ เฮ้ยหลบได้เว้ย ว่าไงพี่เบิ้มทีบฟันตายเดี๋ยววะ โอเคขึ้นไป ทำลายเครื่อง อะไรเครื่องตีไข่ อารมณ์เหมือนคาตาเพา
火をつけねばな。
นี่ไงเผาเครื่องยิงให้ล่ะ อะไร นี่ ตาย เรียบร้อยล่วง เฮ้ยธนูจากไหนวะอ๋อเนี่ยยิงพวกมึงอะ โอ้ธนูก่อนเลย นี่ไงน่ารำคาญนัก เฮ้ยเรียบร้อย ร้อยหนี ตายซะ เฮ้ยตามไม่สนิท หลับไปซะ ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร เฮ้ยหลบได้เว้ย อย่าเยอะอะไร เฮ้ยหลบได้โอ้โหผิวโอ้โหผิวอีกแล้ว น่ารำคาญยิงมึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหอึดชิบหายเลือดมึงท่วมตัวแล้วนะ เฮ้ยหลบได้เว้ย ร้อยตายท่าสวยเฮ้ยพี่เบิ้ม ถีบถีบฟัน เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ตายไม่สนิทก็ต้องตายซะ โอเคทีนี้ก็ต้องเผา ทำลาย
まず一つ。
เสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง เผาไปทำฟืนให้หมด
壁が抜かれた。
พวกมันตีฝากำแพงมาได้แล้ว
まだ手立ては残っておる。
แต่เรายังขับไล่พวกมันออกไปได้ เร็วๆ
町に戻るにも難儀しそうだ。
จะกลับไปที่ป้อมคงไม่ใช่เรื่องง่าย เฮ้ยเหิน พี่ กูโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ ยังไม่ได้อัพ skill ม้วนตัว เฮ้ยอะไรล่ะเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรฮือ นี่นี่ เฮ้ยกูเฮ้ยบ้างละ เสียบเสียบ เรียบร้อย อย่าบังอาจมึง จะทำร้ายฝูงชาวบ้านอะฮะ อะไรอะไรเล่ามาสู้คนตัวเท่ากันนี่ ตายซะไม่ตายอีก เฮ้ย นี่ถีบให้หงายท้อง ตาย ไหนมีใครอีกชาวบ้านหลบไป ร้อยลวก อยู่ไหนวะได้ไงชาวบ้าน อะไรมึงจะรังแกชาวบ้านเหรอฮะ ต่อเนื่องอีกทีนึง ไอ้อ้วน เฮ้ยบูลลี่บูลลี่ไปเฮ้ยมันยิงชาวบ้าน บังอาจนักมึง โอ้ยไม่ทัน นั่นอีกนั่นอีก มึงทำอะไร นี่ไง ตายซะ อะไร ยังรู้สึกตัวตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว โอเคน่าจะหมดแล้ว ยืนทำเท่อะไรฮะ ยิงลอดไม้ยิงลอดล่อง ยิงลอดล่อง นี่ไงตายนะ โอเคน่าจะไม่เหลือแล้ว เราต้องเข้าไปดูในค่าย ข้าให้ทางเลือก แล้วพวกเจ้าก็เลือกความตาย
いかん。あれは百歩長の天
มาจริงนาเตมูเกไม่ทัพของมัน
館のそばにおるぞ。
ฝังคล้ายมันดูใกล้ปากันอย่าเรียกวะลุกเป็นไฟ เลือดพวกเจ้าจะอาบย้อมเกาะแห่งนี้ มันสายเกินไปแล้วยาริกาวะ ก็คือตปตาหัตถบัตห้ามมัตเถเถนาอะไรก็มันนั่นนะ เฮ้ย มันจะเผามันจะเผา นี่จะเผา เผางานศพมึงเถอะ เรียบร้อย ชอบรังแกคนไม่มีทางสู้เหรอ ใครอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ๊ยมันฟัน อย่าฟันชาวบ้าน เฮ้ยอะไรอะไร ไอ้บทธนูตายซะ ระบำโทสะ เฮ้ยระเบิดระเบิด เอาไปมั่งเอาคืนไประเบิดมึงอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โหจริงๆฟันแล้วไม่เจ็บไม่แสบไม่ปวดอะไรมั่งเหรอ โอ้ยชาวบ้านตายแล้ว มีไหม ตัวโน้นอีก ทำอะไรทำอะไร มันคือบากาบากาปะเตอะไรมึงนั่นน่ะ ร้อยตายซะ อุ๊ย นี่ นี่นี่ไงหันหลังให้ศัตรูก็ตายซะ เสียบเรียบร้อย มีขว้างเก็บมา ในตัวนึงในตัวนึง นี่ไงเอ้ยโหไม่ตาย เรียบร้อย ที่เหลือก็เตโมเก เปิด เฮ้ยมัน ข้ามาแล้ว
テムゲ、
แต่มุเก
かかってこい。
มาสู้กับข้า
現れたか。
นักรบปีศาจ
己の
โคตุนจะตบรางวัลให้ข้าเมื่อได้หัวเจ้า มาเดี๋ยวกูตบหัวมึงก่อนเลย เข้ามาเลย
我が名は酒井仁。
ข้าคือจินซาไค
この島を荒らす夷敵に天誅を与える者。
และข้าได้สังหารพวกเจ้ามาแล้วทั่วเกาะของข้า
己の血で
เหลือพวกเจ้าจะอาบ ยอมเกาะแห่งนี้ ดาบไฟเหรอพูดดีเหรอเฮ้ยหลบได้เว้ยเฮ้ยหลบได้แล้ว นี่นี่นี่เปิดโล่มาเสร็จกูละไปจากซูชิมะเสีย
すぐに対馬を去れば
แล้วพวกเจ้าอาจได้รับความเมตตาจากข้ายาริกาวะจะลุกเป็นไฟ
情けをかけてやる。
อะไรยังไม่เฮ้ยหลบได้ กันได้เว้ย เปิดเกาะเปิดเกาะ นี่นี่นี่ หมุน ดาบไฟแก เฮ้ย นี่ไงผิว เฮ้ยเฮ้ยหลบได้นี่ผิวกว่าน้ำตกกับกูนี่แหละเจ้าเห็นข้าผู้คนมาหลายดินแดนเตมุเก
大勢を切り刻んだと誇っておったな。それも
แต่ที่นี่คือ
ここまでだ。
ที่ตายของเจ้า บ่นอะไรฮะ นี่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 ไงกูผิวพอผิวกว่าน้ำตกก็กูนี่แหละระบำโทสะ ยัง ข้ายังทารุณอุ้ยเสียบ เจ็ดแค่ยังดู เฮ้ยได้ท่าใหม่ การสังหารโหดแม่ทัพจะทำให้กระบวนท่านักรบปีศาจเริ่มต้นขึ้น ท่าใหม่เว้ยเฮ้ย
猛虎ども、
ผู้ลุกลาน
よく見ておけ。
จงดูแม่ทัพของพวกเจ้า
引け、
หนีไปซะ
引かぬならここが墓場だ。
ไม่อย่างนั้นพวกเจ้าต้องประสบชะตากรรมเช่นเดียวชายผู้นี้ ไม่ทันแล้วตีนนก็ไม่ทันแล้ว
槍川の衆よ、
ชายนี้ก็ว่าออกล่าทหารมองโกอย่าให้เหลือรอด
一人として猛虎を生きて返すな。一人も逃すな。
ฆ่าพวกมันให้หมด
槍川を守れ。
ได้ยาริกาวะอุ้ย
逃してないぞ。
ปล่อยตามไป
情け無用。
ฆ่ามันให้หมดสิ้น ฆ่านี่ ฆ่าศัตรูจำนวนที่กำหนด โดยไม่ได้รับความได้รับบาดเจ็บ ก็อารมณ์แบบทำคอมโบอะไรอย่างนี้ เอา รู้แล้ว อะไรแล้วนี่เรียบร้อย นี่ไงจับไปซะ
門まで押し通れ。
ตายซะ ตายไปอีกหนึ่ง นี่ไงตายไปอีกหนึ่งเฮ้ยเกียร์
押し返すのだ。
เหล็กหนึ่ง นี่ไงครบแล้ว อ้าวมันก็ไม่มีใครเหลือให้กูฟันแล้วอ่ะ
引け、雑兵ども。
จะหนีไปไหนแล้ว เรียบร้อย
姉さん。
พี่อยู่นะ รอดไปเฮ้ย
町は守った。
เราร่วมกันกู้เมืองของเจ้าแล้ว
次は志村殿に加勢し対馬を守ろう。
ทีนี้เราจะร่วมกันช่วยท่านชิมุระกู้เกาะเรา พวกเราไม่ใช่ทหารนะ เอาเหงื่อแตกเลย
あの兵器に立ち向かったのは、
ใครกันที่ยืนหยัดท่ามกลางวงล้อม
槍川を守ったのは誰だ。
ใครกันที่กอบกู้ยาริกาวะไว้ได้
俺たちだ。
พวกเราทุกคน
あんたたち
จะเราอยู่ที่นี่ให้ทัพมองโกคิดทำแบบเดิมอีกไม่ได้หรอก
黙って、もうこの好きにさせる機会。
たとえ侍でなくとも
เจ้าว่าพวกเจ้าไม่ใช่ทหาร
お主らは
แต่ข้าเห็นแล้ว
戦える。
ว่าเป็นนักรบ
我らで夷敵を打ち払い
เราย่อมค้นผู้รุกราน และกอบกู้เกาะเราได้
故郷を救おう。お主らも立ち上がれ。
เพียงแต่เราจำต้องยืนหยัดด้วยกัน โอ้โหปลุกเราสุดยอด เอาแล้วเว้ย เอาหุยขนลุกเลย นักรบปีศาจ โคตรเท่ นักรบปีศาจแห่งยาริกาวะ เรียบร้อย ปราสาทชิมุระ
お前の友が我が名将。
สหายเจ้าโค่นแม่ทัพที่ฝีมือดีที่สุดของข้าลงได้
兵は操る不死身だと言い
ไพพลเริ่มจะเชื่อแล้วว่าเขาอยู่ยงคงกระพัน
お前が正し。
เจ้าต้องพิสูจน์ว่าพวกนั้นคิดผิด
陣の首を取った褒美なんてもらえるかよ。
ข้านั้นไม่สนรางวัลค่าหัวของจีนหรอก
大事な菅笠衆のことはもう良い。
เจ้าเลิกสนสมาชิกหมวกฟางที่ภักดีต่อเจ้าแล้วหรือ
陣は対馬一
จินเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดบนเกาะนี้
腕が立つ。俺の仲間では殺せん。
ลูกน้องข้าข้าไม่ไหวหรอก
敵を滅ぼす手は
การกำจัดศัตรูนั้นทำได้หลายวิธี
いくらでもある。頭を使う。
จงหาทางอื่นเสีย เอาละ
あいつを
แล้วถ้าเรา
殺さない手もあるだ。
ไม่จำเป็นต้องฆ่าทิ้งเปล่าๆเล่า เอาแล้วคิดแผนอีกแล้ว กระบวนท่านนรกปีศาจโอเคเรารู้แล้ว
終わったな。
เรียบร้อยแล้ว
これで槍川も加わり、
ยาริกาวะจะร่วมรบกับเรา
叔父上も喜ばれよう。
ท่านลุงต้องอยากฟังข่าวดีเป็นแน่ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะเล่นต่อไปเลยนะแต่ขอตัด part ก่อนโอเคไปละบ๊ายบายจุ๊บ
I'm conquering this I'm busting through the ceiling. I'm